ไอ้สัตว์ กูต้องตีมึงเด็กยุคไหนไอ้เหี้ย
น้องไม่รู้น้อง
บ้านอยู่ไหน มึงบอกที่บ้านอยู่ไหน บ้านมึงอยู่ไหน
พี่โตนดูมันดิ
เดี๋ยวเจอกูไอ้เหี้ย
พี่ใจเย็นครับพี่
ไอ้สัตว์ มึงเป็นใครไอ้เหี้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นพี่
บ้านอยู่ไหนกัน
เออผมอยู่นู่นไอ้เขาดีนู่นพี่
ตรงไหนเขาดีน่ะไอ้สัตว์
ไม่รู้ผมไม่ใช่คนที่นี่
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไปมึงกลับบ้านไปมึงกลับไปที่นี่ ไปมึงไปเลย ไปมือแล้วแดกก๋วยเตี๋ยวไปเลยกลับไปเลย ไอ้สัตว์ต้องเจอของจริงมึงอย่ากาไอ้เหี้ยกูว่าตำรวจ มึงไม่ต้องพูดไอ้สัตว์ มาดิแกะกายที่มาดิ มาเข้ามากาดิ
ใจเย็นพี่ใจเย็นครับ
ไปมึงไม่ต้องไอ้หนูไป ไอ้สัตว์ มาดิมากาดินี่มาดิมา ไอ้เหี้ย ไอ้เด็กวันซืน มาดิมานั่งแดกก๋วยเตี๋ยวที่มามึงอะ แต่กูจะนั่งรอเนี่ยมาออกมาไอ้สัตว์